สวัสดีครับผมแล้วก็ เรากำลังเดินทางกลับแล้วนะครับนะ ตอนนี้เรามาบริการลูกค้านะครับชาวจีนนะครับ นะที่ธัญบุรีนะครับคลองเก้านะครับหมู่บ้านเรือนสุขสองนะครับ นะ ก็เป็นที่เรียบร้อยครับนะทำสัญญาเช่าเรียบร้อยแล้วนะครับนะ เมื่อกี้ก็มีการไลฟ์สดนะครับแต่เนื่องด้วยการทำงานของเรามันไม่สะดวกนะครับนะ เมื่อไหร่ที่เรา ทำสัญญาเนี่ยถ้าเราไลฟ์สดไปด้วยมันจะไม่สะดวกครับ เพราะว่าเราต้องคอยสื่อสารกับทางลูกค้าตลอดเวลานะครับ ทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะครับซึ่งก็จะ ไม่สะดวกจริงๆก็เลยทำการ ปิดไลฟ์สดไปนะต้องขอโทษทางเพื่อนๆด้วยนะครับผมนะก็เดี๋ยว ตอนนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะเราก็กำลังเดินทางกลับนะครับซึ่ง ลูกค้าชาวจีนก็ happy นะครับนะกับบ้าน ที่เช่านะครับนะ ตอนนี้เราก็เดินทางกลับแล้วนะครับ เดินทางกลับนะครับ ก็ไม่ไกลจากบ้านเราเท่าไหร่นะครับเรือนสุขสองของเก้านะครับนะ ก็ห่างกันไม่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ วันนี้เราก็มีภารกิจนะครับไปที่ อยุธยานะครับนะไปธุระที่อยุธยา ในช่วงเวลาสี่โมงเย็นนะครับนะไปงานสีดำนะครับนะ ก็ เดี๋ยวเตรียมตัวไปที่อยุธยาต่อครับผมนะ วันนี้เราก็มาทำธุระเราเสร็จเรียบร้อยนะครับนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเราขอขออนุญาตเดินทางต่อนะครับ ก็สบายๆครับนะในวันหยุดเราก็จะ ทำงานแบบนี้นะครับนะในวันหยุดเรานะครับ บาง บางวันอาทิตย์บางวันก็มีบางวันก็ไม่มีนะครับนะ ในวันที่มีเราก็จะ แบ่งเวลานะครับในการทำงานของตรงนี้ออกมานะครับ ก็เดินทางกลับครับ วันนี้อากาศก็โอเคครับเย็นสบายนะ เย็นสบายทีเดียวครับ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าชาวจีนเขาจะโอเคเขาจะเอานะ พอพอเอ่อ มาฟังแล้วเขาก็โอเคนะเพื่อนบ้านรอบๆก็น่าจะโอเคนะครับ ไม่น่าจะมีประเด็นปัญหาอะไรนะครับนะ ตอนนี้เรากำลังจะยูเทิร์นกลับนะครับ สักแป๊บหนึ่งนะครับกำลังรอรถอยู่นะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันในรอบหน้าครับวันนี้ก็สวัสดีนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันรอบหน้านะครับสวัสดีครับ